สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ Brooks Glycerin Max นะครับผมต้องบอกว่าเป็นรองเท้าสาย support ที่แย่ที่สุดที่เคยใช้มาเลยนะครับผม <laughs> ต้องบอกว่าแบบ แล้วแต่นะนี่มันคือความคิดส่วนตัวนะครับทุกคนความคิดส่วนตัวในมุมของผมคนเดียวนะ คนที่ใช้แล้วดีก็มีนะฮะแต่อันนี้มาพูดในมุมมองของผมล้วนๆเลยไม่ใช่การรีวิวไม่ใช่อะไรเลยนะ แต่มาพูดเกี่ยวกับผมแล้วก็ประสบการณ์ที่มีกับเจ้ารุ่นเนี้ยนะหนึ่งเลยคือที่เราตัดสินใจเลือกมาเนี่ยน่าใช้ไหมเนี่ยเพราะว่าอยากอยากลองรองเท้าสาย support จ๋าๆที่มีความหนาๆนะเพราะช่วงนี้แบบชอบมากรองเท้าที่มีความหนามีความอะไรอย่างเงี้ยนะครับติดใจอ่าเรียกว่าติดใจก็แหละก็เลยไปสำรวจมาว่าเราขาดตกบกพร่องอะไรมาว่าอะไรเงี้ยอะไรที่เรายังไม่ได้ใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก่อนที่เราจะขยับไปใช้เจ้า Nike อะไรเงี้ยก็เลยแบบระหว่างทางนะระหว่างรออะไรเงี้ยก็เลยจัดเจ้าตัวนี้มานะครับผมก็ต้องบอกว่าเสียดายตังค์เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบปีนี้เสียดายตังค์มาก ผมให้เป็นรองเท้า support ที่แย่ที่สุดในปีเลยนะส่วนตัวของผมนะหนึ่งเลยคือน้ำหนักเยอะมากนะครับน้ำหนักเยอะมากเยอะจนผมผมเป็นคนที่ไม่ซีเรียสกับน้ำหนักรองเท้าเลยนะน้ำหนักสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบอะไรผมไม่ซีเรียสเลยแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมถึงใส่เจ้าตัวเนี้ยแล้วมีความรู้สึกว่าถ่วงขามากเป็นภาระขามากๆนะครับรุ่นแรกที่ผมมีความรู้สึกว่าเป็นภาระขามากๆนั้นก็คือตัว Adidas Prime X Stang สามนะครับผมก็อันนั้นน่าจะรู้สึกว่าเป็นภาระก็ต่อเมื่อวิ่งไปสักพักแล้วแบบขาล้าหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกได้เลยว่าแม่งรองเท้าแม่งถ่วงมากแต่เจ้าตัวเนี้ยมีความรู้สึกถ่วงตั้งแต่แรกเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญคือระบายอากาศเนี่ยบุมาหนามากหนามากก็น่าจะเป็นแบบสไตล์อเมริกันนะอเมริกันเพราะเป็นแบรนด์อเมริกันนะก็อาจจะแบบเหมาะกับบ้านเมืองหนาวของเขาหรือเปล่าเพราะว่าบุมาหนามากๆนะครับแล้วก็ดูครับหนาจริงนะครับแล้วก็ร้อนมากๆนะครับเหงื่อท่วมแล้วก็ชุ่มมากอยู่ในนี้นะครับระบายความร้อนได้แย่ที่สุดเท่าที่เคยใช้รองเท้ามาเลยนะครับผมและที่สำคัญคือถ้าวิ่งเสร็จเนี่ยไม่มาตากไม่มาผึ่งไม่เอาน้ำราดเอาน้ำฉีดแล้วตากเนี่ยรองเท้ามีความเหม็นอับมากๆนะครับผมจะโทษว่าผมตีนเหม็นก็ได้อะไม่ว่ากันแต่ สามสิ สิบสี่สิบ คู่ที่ใช้ภายในปีนี้ไม่เคยเจอกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นะครับผม แต่เจ้าเจ้าคู่เนี้ยเออระบายอากาศได้แย่มาก แล้วก็มีกลิ่นแบบไม่พึงประสงค์ได้ง่ายมากๆ ดังนั้นก็ระมัดระวังนะครับผมใครที่ใช้แล้วก็รักษาทำความสะอาดให้ดีแล้วกันนะครับ ข้อดีอย่างเดียวก็คือของเจ้ารุ่นนี้ก็คือรูปทรง รูปทรงของมันที่ดูสวยงามเนาะ แล้วก็ feeling ถามว่านุ่มไหมนุ่ม นุ่มจริงนะครับ นุ่มจริง นุ่มจริง แต่ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว้าว รู้สึกว่าความนุ่มในรองเท้าสาย support แบบนี้หาได้ทั่วไป หาได้ทั่วไปจริงๆ ไม่ได้รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เป็นมีเอกลักษณ์ความนุ่มพิเศษอะไรพิเศษ ส่วนในรูปทรงที่ช่วยในการกลิ้งไหลก็มีความรู้สึกว่ารุ่นอื่นในท้องตลาดทำได้ดีกว่านี้ ดังนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่ารุ่นนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากคำว่าภาระนะครับ นอกจากคำว่าภาระ แล้วก็ใส่วิ่งไปร้อน แล้วก็มีความรู้สึกว่าร้อนตรงกลางฝ่าเท้า ตรงแถวๆเนี้ยอ่ะก็ไม่ได้คิดอะไร ก็คงแบบเอ้ยวิ่งเพจลึกไปไหม วิ่งเร็วไปไหม ถอยลงมาอะไรลงมา ก็ยังเป็นนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่เท้ากว้างมากๆนะครับ ก็ซุ่มเสี่ยงต่อการโดนกินนิ้วก้อยมากๆ ผมมาเป็นคนเท้าปกตินะ ก็ยังมีความรู้สึกว่าพอดีพอดีเลยนะครับ พอดีพอดีเลยนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ ข้อดีมีแค่นี้จริงๆนะ นอกจากความสวยแล้วความนุ่ม แล้วก็กลิ้งไหล ซึ่งก็ไม่ได้พิเศษไปกว่าชาวบ้านเขานะครับ รู้สึกว่าเป็นภาระมากกว่า แล้วเป็นรองเท้า ไม่กี่คู่อะในปีในในตลอดชีวิตที่เคยใช้มา ที่วิ่งแล้วอาเท้าพอง เออ ผมวิ่งคู่นี้แล้วเท้าพอง ก็วิ่งเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิม ใช้มาสิบยี่สิบคู่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า มีอาการเท้าพองอะไรนะฮะ หลังจากที่เคยเท้าพองมา แต่อันเนี้ยโหแม่งอยากจะยกเท้าให้ดูเลย เนี่ยช่วงตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยกลางตรงเนี้ยเลยอะมีความรู้สึกว่าพองจริงๆนะครับ แล้วก็ตรงนิ้วโป้ง นิ้วโป้งขนาดแคบตรงนั้นน่ะ ตรงเนี้ยยังมีความรู้สึกวิ่งไปเยอะๆ แล้วมีความรู้สึกว่าพองๆเสียดสีไปเปื่อยเลย ซึ่งก็ไม่เคยเกิดในรองเท้ารุ่นอื่นๆที่เคยใช้มาแต่มาเกิดในรุ่นนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะโทษที่ใคร โทษที่ตัวเองหรือโทษที่รองเท้ารองเท้าคู่นี้อาจจะไม่เหมาะกับผมก็ได้นะครับผมอาจจะไม่เหมาะกับผมก็ได้ แต่คนที่ชอบคนที่ดีคนที่อะไรก็มีนะ อันนี้ก็มีนะ แต่นี่ในในในมุมมองของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลแล้วกันนะสำหรับที่เคยใช้มานะครับ แล้วก็ไม่ได้เรื่องวิ่งแล้วแบบไม่ได้รู้ไม่ได้เรื่องอ่ะเออมีความรู้สึกแบบถ้าจะต้องการ support จริงๆก็มีอีกหลายหลายตัวในตลาดที่ support เราได้ดีกว่า ใช่ไหมคำว่ารองเท้า support อะรองเท้า support อะคือมันต้องไม่ว่าเราจะเป็น บ้าบอคอแตกอะไรก็ตามอะมันต้องช่วยเราสิวะ มันต้องช่วยเราสิวะ ไม่ใช่เราใช้แล้วเราต้องมาช่วยรองเท้านะ เงื่อนไขเยอะเหลือเกิน ต้องวิ่งช้าๆบ้างอะไรบ้าง มันกลิ้งไหลไปเรื่อยๆ ไม่เหมาะกับวิ่งเร็วภาระอะไรอย่างเงี้ย อ่ะต้องมันเป็นรองเท้าซ้อมถูกแล้วไง มันต้องมีน้ำหนักหน่อยเพื่อฝึกกำลังขาอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกไปฝึกกำลังขาไปเวทเทรนนิ่งก็ได้ ไปอะไรก็ได้แต่ขอให้วิ่งให้มีความสุขอะ วิ่งแบบสบายอะ เออ ไม่ใช่ว่าเป็นภาระ ไม่ใช่ต้องมีเงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงจะได้ใช้รองเท้าสักคู่หนึ่งเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่ เออ ส่วนตัวผมว่ามันแปลกนะ ถ้าจะใส่รองเท้าอะไรสักคู่แล้วมันมีเงื่อนไขเยอะเหลือเกินอย่างเงี้ย เออ สรุปว่าเราใช้รองเท้าหรือรองเท้าใช้เราวะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ก็ไปเลือกชมเอา ดังนั้นก็ผมให้ ผมให้โอกาสแบบวันเนี้ย วันสุดท้ายแล้วนะ ที่อยู่กับมันมา เออ พยายามแล้ว ลองแล้ว อะไรแล้ว ก็มีความรู้สึกว่าคงไม่เหมาะกับเจ้าคู่นี้จริงๆนะครับ ดังนั้นก็ส่วนตัวนะ แย่ที่สุดเท่าที่เคยใช้มาเลย support นะครับ แล้วก็ ขาดทุน ขาดทุนอีกแล้วนะครับ ในเรื่องของความทนทานของพื้นใช่ไหม ความทนทานของพื้น ถ้าวัด ถ้าวัดกันที่ความทนทานนะ ก็ให้ดูก็ประมาณนี้ ถามว่าทนไหม มีสภาพไหม ก็มีนะ ก็มีนะ เพราะตอนแรกอะ ให้สังเกตตรงปลายเท้าเห็นไหมฮะ สังเกตตรงปลายเท้าเนี้ย มันก็จะหนา บางทีเราวัดที่ความหนาไม่ได้เนาะ มัน มันจะหลอกเราเนี่ย มันจะมี texture ความยึดเกาะที่เป็น ที่เป็นอะไรอะ หยัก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 ตุ่ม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  เป็น texture ขรุขระขรุขระนะ ใช้สักพักไอ้ texture ตรงนั้นก็มีความเรียบไป มีความเรียบไป ดังนั้นความทนทาน ก็แล้วแต่บุคคลแล้วกัน แต่ส่วนตัวผมอะ ความทนทานผมจะเอาพวก ASICS เป็นที่ตั้ง พวก Mizuno เป็นที่ตั้ง หรือ Adidas เองเป็นที่ตั้งเนี่ยนะ พื้น Conti อะไรที่ว่ากันว่าทนเนี่ยเป็นที่ตั้ง ผมก็พูดว่ายังทนทานไม่เท่าเจ้าพวกนั้น ยังทนทานไม่เท่าเจ้าพวกนั้นนะครับ อันนี้ก็พูดจากประสบการณ์ที่ใช้มาเนาะ ยังมีความทนทานของพื้นยางไม่เท่ากับพวกนั้น มีอาการสึกหรอให้เห็นมากกว่าตัว Superblast สอง หรือ Megablast ด้วยซ้ำนะครับ ในเรื่องของความทนทานนะ แต่ที่ใครทนได้ก็ทนไปแล้วกัน อ่ะ ใครทนได้ก็ทนไป อ่ะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะใส่ support ทั้งทั้งทีอ่ะ มันต้องสบายกว่านี้นะ มันต้องสบายกว่านี้นะครับผม แล้วก็ ระวังของปลอมนะครับ ระวังของปลอม ถ้าใครไปซื้อในแพลตฟอร์มออนไลน์ วิธีดูสังเกตของแท้ของปลอมดูง่ายๆเลย หนึ่ง ดูที่ส้นนะครับ ส้นตรงนี้การตัดเย็บจะดีมากนะครับ การตัดเย็บจะดีมาก จะไม่มีหลุดลุ่ย จะไม่มีหลุดลุ่ย แล้วก็ตรงส้นตรงนี้เห็นไหมฮะ ก็จะขนานได้ทรงนะ ได้ทรง แล้วก็ตรงนี้ กราฟิกตรงนี้ก็จะอยู่กึ่งกลาง มองแล้ว balance นะครับ มองแล้ว balance ของปลอมเนี่ย ตรงนี้จะต่ำกว่านะ ตรงนี้จะต่ำกว่า จะมีความรู้สึกว่าไม่ balance นะครับผม จะมีความรู้สึกว่าไม่ balance ในของปลอมนะครับ แล้วก็ปลอมดูง่าย แท้จะดูสบายตานะครับผม ตรงนี้ครับ ป้าย ป้ายแท้จะเป็นป้ายแบบนี้นะ แต่ถ้าป้ายปลอมจะ จะพิมพ์มาไม่ ไม่แบบนี้นะครับ ให้ ให้ ให้สัง ให้ดูสังเกต แล้วก็ตัวตัดเลย ตัวตัดของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือรูครับ ของปลอมไม่มีรูนะครับ ของปลอมไม่มีรูนะครับ ใครไม่เชื่อก็ไปสั่งมาลองเปรียบเทียบกันได้นะครับ ไปลองเปรียบเทียบกันได้ ของปลอมไม่เจาะรูมานะครับ ของปลอมไม่เจาะรูมา แล้วก็จุดที่ยืนยันจุดสลบเลยอันนี้ โอ้โห ต้องบอกว่า คือกระดาษห่อนั่นเอง ของปลอมจะเป็นกระดาษไขธรรมดานะครับ สีขาวขุ่นๆ ไม่ได้ออกเป็นสีทองอย่างนี้นะครับ ดังไหน ดังนั้น ดังไหนอะไรล่ะ ดังนั้นใครที่กำลังหามือสองหาอะไรอย่างเงี้ยก็เช็คตามนี้นะครับ เช็คตามนี้ เอาง่ายๆดูจุดอะก็จบแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวตัดเลยนะ ของปลอมทำไม่ได้นะฮะ ของปลอมไม่ได้ ไม่ได้แทงทะลุมานะครับผม ในส่วนของ feeling การวิ่งก็นุ่ม หนัก เหม็น ไม่ระบายอากาศ เป็นภาระ แต่กิ้งไหลดี แล้วก็ความมั่นคงผมมองว่าไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะ หนึ่ง เพราะเวลาไปใส่อะมีความรู้สึกว่าสูงจริงๆ สูงจริงๆนะครับ สูงจริงๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบเวลาวิ่งอะเหมือนเป็นแบบแท่งๆอะ อารมณ์เหมือนแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปใส่รองเท้าเกียร์อะ เออ มีความรู้สึกว่าแบบแท่งๆเป็นท่อนๆลงเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะ มีความรู้สึกว่าเสียว เสียวเท้าพลิกนะ จากความสูงความอะไรเงี้ย คือใส่รองเท้าที่สูงมาเยอะนะ แต่ไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนแบบจะพลิกอะ เออ ถ้าใครเคยใส่รองเท้า รองเท้าคล็อกส้นสูงๆอะ มันจะมีอารมณ์นั้นเลยอะ อารมณ์แบบถ้าเดินนิดหน่อยแล้วแบบข้อเท้าพลิกอะ เออ มีความรู้สึกนั้นในเจ้ารุ่นนี้นะครับ มีความรู้สึกในเจ้ารุ่นนี้ ทั้งที่ผมไม่ได้มีประวัติแบบเท้าล้มเท้าอะไรนะ เออ แต่ผมมีความรู้สึกว่าเสียวเหลือเกินนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมแบบ อีกหนึ่งรุ่นนะ Glycerin Max ที่ผม fail อันนี้ผม fail แต่ใครใช้แล้วดีก็ดีไปนะครับ เพราะว่ารองเท้ามัน มันสร้างมา มันก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อเหมาะให้ทุกคน คนเราชอบไม่เหมือนกัน ดังนั้นก็อย่าว่ากัน ส่วนตัวผม ผมลองใช้แล้วผมมีประสบการณ์แบบนี้นะครับ ผมมีประสบการณ์แบบนี้ ผมก็เลยเอามาบอกต่อในมุมของผมนะฮะ ยังไงก็โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆ ส่วนงานประกอบ งานประกอบผมถือว่าโอเคนะ งานประกอบก็ดีโอเค แต่ แต่เหม็นจริงนะ เหม็นจริง ก็แนะ ข้อแนะนำนะการวิ่งเสร็จเอาน้ำราดนะ แยกดึง ดึง insole ออกมาตากนะครับ แล้วก็ของแท้นะ insole ก็จะเป็นประมาณนี้ สีนี้เลยชัดเจนนะครับ จะไม่ใช่ขาวแบบไม่ได้มีอะไรนะครับผม เนี่ยก็ราดน้ำซะ แล้วก็ไปผึ่งแดดซะ โอ้ เงื่อนไขเยอะเหลือเกิน ดังนั้นก็ไม่เหมาะกับคนที่ซกมกและขี้เกียจสักเท่าไหร่นะครับ แล้วไอ้ตรงนี้ทำได้ดีนะ ตรงเนี้ยไม่ ไม่มีความลอกไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีความลอกไม่มีความอะไรเลยนะ ทั้งที่แบบอะไรอย่างเงี้ย เออ แข็งแรงดีนะครับ ในส่วนของลายสกรีนเขา ก็ต้อง bye bye อะ ต้องบอกจริงว่า bye bye ต้องมีความรู้สึกว่า ใส่แล้วเท้าพอง อืม มันร้อนอะไรนะ มันร้อนอะไร มันเสียดสีอะไร ไม่เข้าใจทั้งที่มันก็หนาเท่านี้นะครับ แต่ตรงนี้ผม เนี่ย ตรงกลางเนี่ย ตรงเนี้ยเลยอะ พองแบบไอ้นี่เลยอะนะครับ งงเหมือนกัน งงเหมือนกัน ไม่เข้าใจนะ มีความร้อน ไม่ระบายอากาศ เหมือนรองเท้าผ้าใบเด็กเลยอะนะ ในส่วนของ upper อะนะ ถึงจะบอกว่าแบบมีรูระบายอากาศเยอะแยะเต็มไปหมดก็จริงอะ แต่พอไปใช้งานได้จริงเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ช่วยนะ ไม่ได้ช่วย แล้วถ้าใครเอาไปวิ่ง long run จริงๆนะ ผมว่าแม่งเน่าแน่นอนนะครับผม เน่าแน่นอน คือเอาง่ายคือ ถ้าใครไปดื่มน้ำอะไรเงี้ย อย่าได้ให้น้ำเนี่ยตกใส่รองเท้า หยดใส่รองเท้าเลย เพราะว่าเปียกไม่แห้งไม่ชุ่ม ชุ่มแน่นอนนะครับ แล้วพอวิ่งไปแม่งเหมือนวิ่งแบบ แล้ววัสดุแบบเนี้ยทุกคนที่เป็นแบบบุหนาๆมาเงี้ย แล้วถ้าเปียกชุ่มเหงื่อ เปียกชุ่มน้ำ ชุ่มน้ำเมื่อไหร่อ่ะ โอ้โห ยังหนักอ่ะ ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ไม่เข้าใจอาจจะไม่เหมาะกับอากาศบ้านเราหรือคนที่มีเท้าเหงื่อออกเยอะๆนะครับ ดังนั้นก็แนะนำให้ไปรุ่นอื่นเถอะ เดี๋ยวจะเฟลเหมือนผม อันนี้คนก็แนะนำให้ผมว่า เฮ้ย อย่าใจร้อนนะ อย่าใจร้อน ลองใช้ไปก่อนอะไรไปก่อน จนมาถึงวันนี้ผมแบบ มึงกับกูพอกันทีนะ มึงกับกูเลิกกัน <laughs> ไม่ไหวแล้วจริงๆนะ ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับผมก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เสียดายนะ เสียดายที่หน้าตาแม่งดี ใส่แล้วมัน อ่า ก็เท่นะ รอเหลาเอาการนะ ด้วยรูปทรงด้วยอะไรนะครับ แต่แบบสวยแต่รูปจูบไม่หอมจริงๆนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยกัน ใครที่ใช้อยู่ก็รักษาความสะอาดดีๆ วิ่งเสร็จเอาไปผึ่งทันทียาหมักหมมนะครับ ก็เสี่ยงต่อการเกิดเชื้อรากลิ่นอับนะครับ ไม่ดีไม่ดีนะครับผมไม่ดี ก็ประมาณนั้นไม่รู้จะ รีวิวอะไรแล้ว ไม่ได้รีวิวแล้วกันเรียกว่าประสบการณ์ที่มีกับเจ้าคู่นี้ เพราะว่าไม่ได้มารีวิวมาพูดว่าสเปคมันคืออะไรหรอก อันนี้ก็คือแบบมาเล่าประสบการณ์ ในชีวิตแล้วกันที่เคยได้ใช้ เพราะคนถามมาเยอะเหลือเกินว่าพี่ครับ พี่ทำ Brooks ไหม พี่ทำ Glycerin Max ไหมครับ เป็นยังไงครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนู่นนี่นั่น อ่า ก็คงอยากทำเหมือนกันนะ แต่แบบมีความรู้สึกว่าแบบ ขายก่อนดีกว่า นะ ขาย ขายก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าให้เปรียบเทียบกันสั้นๆท้ายคลิปเลยนะ อ่ะ Neovita สอง ตัวนี้ Nimbus Vomero Plus สิบแปด Nimbus ยี่สิบเจ็ด Triumph ยังดีกว่า ทุกอย่างดีกว่าเจ้าตัวนี้หมดเลย ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ หรือว่า Superblast เองก็ดีกว่านะครับ ก็นี่ไม่มีอะไรเลยอะ จริงๆ นอกจากความนุ่มแล้วก็ กลิ้งไหล ซึ่งมันก็ไม่ได้กลิ้งไหลจนพิเศษเหมือนเทคโนโลยีของ Mizuno ที่มี Smooth Speed Assist ที่ช่วยกลิ้งไหลช่วยผลักอะไรอย่างเงี้ย หรือ ตัวของ รู้สึกกลิ้งไหลแบบ เอส โฟร์ หรือ Speed ห้า ที่ตรงนั้นนะโอ้ชัดเจนเลยความกลิ้งไหล อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น ไอ้สองรุ่นนั้นนะมันว้าวไง มันชัดจริงๆนะ แต่ตรงนี้มันก็เป็นความนุ่มหนัก เออ ประมาณเนี้ย ก็ ดูเฉยๆแล้วกันทุกคน แต่ถ้าใครอยากลองของพวกนี้นะ พูดไปมัน มัน มันก็ความรู้สึกความ ความรู้สึกมันนะ แต่ถ้าอยากจะลองก็เชิญ ก็เชิญนะครับ แต่ผมรู้สึกแบบนี้จริงๆ ก็มาเล่าให้ฟังละกันสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คงไม่แล้วอะ แบรนด์นี้คง คงไม่แล้ว นะครับ ก็จัดให้ตามคำเรียกร้องนะ เรียกร้องก็จัดมาให้แล้ว ไปวิ่งมาให้แล้วนะ ขาดทุนอีกแล้ว <laughs> ต่อไปนี้ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว เออ ต่อไปนี้ไม่เอาแล้ว เอาที่ตัวเองอยากได้ดีกว่า ตอนแรกผมคิดว่าแบบเฮียเอา Ultraboost Ultraboost Five Ultraboost ห้า นี่ก็ แปลกๆ แย่ๆแล้วนะ เป็น แต่มาเจอตัวนี้แบบ ไอ้เหี้ย Ultraboost กูดูดีไปเลย <laughs> เอา Ultraboost กูแม่งดูดีไปเลยอ่ะ เออ รู้สึกดีกับ Ultraboost ไปเลยอ่ะ ตอนแรกรู้สึก แปลกๆกับ Ultraboost นะ แต่ใช้ก็ใช้ได้เรื่อยๆนะ Ultraboost แต่พอมาเจอเจ้าตัวนี้ผมอยู่ว่า <laughs> เออ เหี้ยกู Ultraboost ดีไปเลยอ่ะนะครับ ดังนั้นก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ ความรู้สึกใครความรู้สึกมันก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลแล้วกันนะครับผมก็ ใครตีนเหม็นมันก็ ระวังดีๆนะ <laughs> บ๊ายบาย พรที ลาก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ